ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่นญยใจบุญทุกท่านสบายดีเอฟซีเบิร์ดทุกคนสบายดีพังไทยพังลาวอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในบ้านก็ขอสบายดีและสวัสดีเบิร์ดทุกคนเด้อสบายดีพินดีตอนฮับซองมาเดนชาแนลเก่าคเดิมมินีน้องเดิมปะปะก็มาบึงสวนกาแฟบึงมายามมาเป็นได ຕົງເດີມຫາກະມື້ນີ້ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງສວນກາເ phê ທີ່ກວດເລົ່າເຕະອອກໃສຍ່າເຖິກເສຍຫ້າແລະພີ່ນ້ອງຕ້ອງໄວອີ່ເລຍຍ່ານີ້ຍ່ານີ້ກະໄດ້ບາດເດືອນເຖິກເສຍຫ້າ กอกมะเขือยังมาทันได้ไม่มากเป็นดอกกำลังเป็นดอกโอเคโรงอาไมี มาเมื iar, да ่อน <as ี้ไปได้กินสะเลเพราะว่าสะเลหมดแล้วแก่เมีบ้ามักเออเมียมุยามจะเอ้าวไปเอาเอาวไปเถียงไปไปหาก่อนยันมีอันนั้นกระหอบ้าเมียแะไปหาแล้วบ้า thời hà nào, thời hà bơm mi long bực ự mình cọc cọc xây ton cà phê thừa mặc ự mình cọc cọc cà phê cọc đề cọc ở cọc anh cọc cọc là cọc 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 bác cọc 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 Ừ, ừ, ừ. À. Nhạt cho ba ao ba Kết bật lời tôi ăn ăn à, ừ เด็ดกับหยาดเลยเตตอนนี้ก็ประมาณสี่โลยได้มาแต่เศ้าเพราะว่า ขาไปหางัวไปนำเอางัวของเดิมก็หาเก็บนาดมักอ,อีกตำกับแจวปัดแดกพริกเขวสเตร t c បានបាត់ក្នុងដើមកប៉ាកតាមក្នុងដើមប្រស័យទៅទៅគុណញ៉ៃចៃបုတ်ทุกឋានមើលលឹកชอบ ไดจะเต็มกระท่อมขะยากเา

ใจเต็มนี่แเต็มเออหาหน่วยเออหาหน่วยยังไงเราไปเอาผักไอ้ครูต่อถึงจะหัดกับยอดมากเออ Good, good. นเน,น่ผัดอีโคสบายดีล้วปลาดย้ยสบายดีไปซองคน ចាំតាដកមកដើមស្យ៉ៅផកអេកូเอาផកអេកូប៉ែបមិន neck លឿនអេនហឹមบ่ได้ถือกระจกมาอ Dù mà nó đơn cho nó khét một chạc ra vậy mà Khét đi chạc ra มื้อนี้ก็บ่ได้ไปบ้านเฮ็ดดำบ่ได้ไปเก็บกาแฟมื้ออื่นสิไปเพราะว่ามื้อนี้ป้าไปเบิ่งไปเอางัวงัวสานต่อพอี่ะแล้วบ่สิค่ะ ปคือรับจจกมากาไปทางกับับเก็บบกเขก่อน โอ้พเพ่เนี่ก็สาเดือนป่ะดืมละไอ้คนโอ้ยลม

เบิ S <S ้งพูนหยาเบิ้งเพหยากำลังเกิดเพราะว่าเบิ้งเน่ไม่ไม่ปะเสียได้เบอร์ทิดสองทิดปะเสียเบื้องเน่แถวๆเขาปลูกแถวๆ เทหรือบ่เทกะบ่ฮู้คือกันนี่จักมันเทจักหางเฮากะบ่ฮู้ปลูกแบบเหลใดเฮาอยกปลูกเพราะว่าอยู่ลมก่อนเห็นนเห็นใหญ่ๆเด้อจ้ะเม็ดนึงบ่ถึงนะ นี่ถึงก็กอตอนนี้ก็เวลาสี่โมงสี่โมงปลายสองนาที คันมันงามัดแเราดูเขาเก็บเบิ่งเอาเจ๊เคึ้นเคลิ้นเค้นเค้นเค้นถึงเลยถึงเลยถึงอยู่พูดอันนั้นบอนลรดไปหอดบุญพุ้นก็นให้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่เขาล้างมือเฮ็ดของกินของยากน้ำที่เขากินสม,มุดเบิดน้ำทเทาถือเขาก,กินน้ำตัวนี้น้ำจากธรรมศาสตร์เลยมีแต่คน,น,น,นิ้นสวนนี่ก็ได้ ปบุู้ว่าน้องเด่มทายปลามันผิดพลาดตรงไหน,นแอบลักทายปลายัางาลเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC สุขูสุคนน้องเดิมกับป้ากัสิเดินทางกลับว่ายานมันคำมันมืดจ้ะ ขอบบุญขอบคุณเดอ้อทางพญ่ย,ยใจบุญทุกทุกทานและเอฟซีทุกทุกทานที่หักแทงดูดทิพนองดื่มแต่ตนจตนจบระเบิดคำโฆษณาคอยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเหตุเวียการงานได้คอยทดสอบความสำเร็จให้หยุ่มมันคนยืนนอนในได้เงินมืนตื่นในได้เงินแสนเดอ้อปัฒนาสิ่งใดก็คอยได้สิ่งนั้นดังสมปรถนาเดอ้อสาุ คลิปนี้พ่อกล่าวคำวา่าสบายดีเด้อสบายดีเจอพี่นาะบ๊ายบาย